สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องไพ่ทาโร่หมายเลข 5 นะคะ The Hierophant หรือเทพแห่งความเมตตาค่ะ
ครับผม
จากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมา วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะ ว่าแก่นแท้จริง ๆ ของไพ่ใบนี้คืออะไร มีสัญลักษณ์อะไรซ่อนอยู่บ้าง
ครับ สำหรับไพ่ The Hierophant เนี่ยนะครับ ก็ถือเป็นสัญลักษณ์สำคัญเลยของเรื่ององค์ความรู้ที่สืบทอดกันมานะครับ รวมถึงพวกประเพณีระบบความเชื่อต่างๆ และก็การชี้นำทางจิตวิญญาณ เหมือนเป็นสะพานนะครับ เชื่อมเรื่องศักดิ์สิทธิ์กับเรื่องของคนเรา
โอ้ เป็นสะพานเชื่อมน่าสนใจค่ะ แหล่งข้อมูลที่เราดูกันมาก็เน้นมาก ๆ เลยนะคะ เรื่องความรู้ทางจิตวิญญาณ ความเชื่อ แล้วก็พวกพิธีกรรม การสอน การเรียนรู้อะไรแบบนี้
ใช่ครับ
แล้วก็ยังบอกด้วยว่าอาจจะหมายถึงการได้รับความคุ้มครอง หรือคำแนะนำจากผู้ใหญ่ผู้มีประสบการณ์
ถูกต้องครับ แล้วสัญลักษณ์บนหน้าไพ่เองก็ตอกย้ำความหมายพวกนี้เลยนะครับ อย่างชุดสีแดงเนี่ยก็จะสื่อถึงอำนาจ ความสำคัญทางศาสนา
ค่ะ
ส่วนมงกุฎ3ชั้นก็หมายถึงตำแหน่งสูงสุดทางจิตวิญญาณ หรือแบบว่าความเข้าใจในหลักธรรมที่ลึกซึ้งมาก
อ๋อ ค่ะค่ะ แล้วมือล่ะคะ มือขวาที่ให้พร กับมือซ้ายที่ถือไม้กางเขน
ๆ อันนั้นก็ชัดเจนครับ คือมือขวาให้พรก็เหมือนการเผยแผ่ความรู้หรือหลักธรรมออกไป ส่วนมือซ้ายที่ถือไม้กางเขน3ชั้น ก็คือการยึดมั่นในหลักธรรมนั้นๆ
เข้าใจค่ะ แล้วกุญแจไขว้ที่อยู่ข้างล่างล่ะคะ อันนั้นคืออะไร
กุญแจไขว้นี่เป็นสัญลักษณ์ของการไขไปสู่คำตอบหรือ ความเข้าใจนะครับ เหมือนเป็นเครื่องมือนำทาง
อ๋อ เหมือนเป็นกุญแจไขความลับ ไขปัญหา
ประมาณนั้นครับ ส่วนเสาสองต้นข้างหลัง อันนี้ก็ตีความได้หลายแบบหน่อย อาจจะหมายถึงความดีความชั่ว หรือกฎเกณฑ์ข้อยกเว้นอะไรแบบนี้แล้วแต่บริบทไปครับ
พอพูดถึงการเป็นผู้ชี้แนะ เป็นครูเนี่ย ข้อมูลที่เราได้มามีการเชื่อมโยงกับตำนานเทพกรีกด้วยนะคะ คือเทพไครอน
อ่าครับไครอนเซนทอร์
ใช่ค่ะ เซนทอร์ที่แบบว่าฉลาดมีคุณธรรมมาก ๆ ไม่เหมือนเซนทอร์ตัวอื่น แล้วก็เป็นครูของวีรบุรุษเยอะแยะเลย
ใช่เลยครับ การโยงไปถึงไครอนนี่ดีมาก มันเน้นว่าแก่นแท้จริงๆ คือสติปัญญา คุณธรรม ไม่ใช่รูปลักษณ์ภายนอก
อืม
ซึ่งมันก็สะท้อนพลังของ The Hierophant ในแง่ผู้ถ่ายทอดความรู้ ผู้ชี้นำได้ชัดเจนมากครับ
ค่ะ
พอพูดถึงการชี้นำแบบนี้ อาชีพที่เหมาะกับพลังงานไพ่ใบนี้ก็เลยมักจะเป็นพวกครู อาจารย์ ที่ปรึกษา หรือแม้แต่ข้าราชการ แพทย์ เภสัชกร นักบวช คือต้องใช้ทั้งความรู้และคุณธรรมนำทาง
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ มันก็เลยไปตรงกับที่ข้อมูลบอกว่า ลักษณะงานจะมั่นคง ทำตามขั้นตอนได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ ไม่ค่อยชอบเปลี่ยนงานบ่อยๆสินะคะ
ถูกต้องครับ ความมั่นคงเนี่ยเป็น keyword เลย แล้วมันก็สะท้อนไปถึงเรื่องเงินด้วย
การเงินก็มั่นคง
คืออาจจะไม่รวยหวือหวา แต่ก็ไม่ขัดสนครับ เพราะมีแนวโน้มที่จะใช้เงินอย่างมีแบบแผนประหยัด
อืม
ซึ่งไอความมั่นคง ยึดมั่นในหลักการเนี่ย มันก็ไปสัมพันธ์กับทางโหราศาสตร์ด้วยนะครับ
เอ้าเหรอคะ ยังไงคะ
ครับ ไพ่ใบนี้เชื่อมโยงกับราศีพฤษภธาตุดิน
อ๋อ พฤษภธาตุดิน
ใช่ครับ มันก็จะหมายถึงความหนักแน่น อดทน ความเป็นจริง จับต้องได้ แล้วก็ดาวศุกร์ในบริบทนี้จะเน้นเรื่องคุณค่าทางศีลธรรม ความกลมกลืนในสังคม
โห ลึกซึ้งเหมือนกันนะคะ แสดงว่าโครงสร้างความมั่นคงนี่คือหัวใจหลักเลย แล้วถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ล่ะคะ ความรักจะเป็นแบบไหน
ก็ไปในทางเดียวกันเลยครับ จากข้อมูลที่เรามีคือ จะไม่เน้นความโรแมนติกจ๋าหรือความหวือหวา
ค่ะ
แต่จะให้ความสำคัญกับความผูกพันทางใจ ความเข้าใจกัน อาจจะพัฒนาจากเพื่อนกันมาก่อน หรือบางทีก็เจอคู่ที่อายุต่างกันเยอะๆเลย แบบ 10 ปีขึ้นไปก็มี
อ๋อ เน้นความมั่นคงทางใจ ค่านิยมร่วมกันมากกว่า
ใช่ครับ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าตั้งอยู่บนพื้นฐานที่แข็งแรง
แต่การยึดมั่นในแบบแผนมากๆ นี่ มันก็น่าจะมีข้อเสียหรือเปล่าคะ แบบว่าไม่ยืดหยุ่น
อันนั้นเป็นอีกมุมที่สำคัญเลยครับ ที่ข้อมูลก็ชี้ไว้เหมือนกัน ปัญหาหรืออุปสรรคเวลาไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ย มักจะมาจากความยึดติดในความคิดเดิมๆนี่แหละครับ
อ๋อค่ะ
ความไม่ยืดหยุ่น การไม่ค่อยเปิดรับฟังมุมมองใหม่ๆ ที่ต่างออกไป
ซึ่งมันก็อาจจะส่งผลเสียได้
ใช่ครับ บางทีก็ส่งผลต่อสุขภาพได้เหมือนกัน โดยเฉพาะพวกคอบาไหลกระดูกสันหลัง อาจจะปวดเมื่อยตึงเครียดจากการแบกรับ หรือความไม่ยืดหยุ่นทางความคิดเนี่ยแหละครับ
สรุปแล้วนะคะ The Hierophant ก็คือเป็นเหมือนผู้ชี้แนะแนวทางให้เราผ่านประเพณี ความรู้โครงสร้างต่างๆ ที่สังคมยอมรับ
ครับผม
แต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะเป็นสัญลักษณ์เตือนเรื่องความยึดติดหรือความท้าทายในการปรับตัวได้เหมือนกัน
ใช่ครับ แก่นของมันคือความสำคัญของโครงสร้าง ความรู้ที่ได้รับการยอมรับ การชี้นำต่างๆ แต่ก็แฝงคำเตือนเรื่องความแข็งตัวทางความคิด การต่อต้านการเปลี่ยนแปลงเอาไว้ด้วย เป็นเหรียญสองด้านจริง ๆ ครับ
ค่ะ เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ ทางด้านที่เป็นผู้ให้ปัญญา กับด้านที่อาจจะกลายเป็นข้อจำกัดของเราเอง
ดังนั้นคำถามที่เราอาจจะต้องลองคิดตามดู เวลาเจอไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นมาก็คือว่า เราจะสร้างสมดุลยังไงดี ระหว่างการเคารพในภูมิปัญญาธรรมเนียมปฏิบัติเดิมๆที่สืบทอดกันมา กับการเปิดใจรับฟังมุมมองใหม่ๆ แล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับโลกที่มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ
อืม การหาจุดสมดุลตรงนั้น
ใช่ครับ การหาจุดสมดุลตรงนี้แหละครับ อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการนำทางชีวิตของเราต่อไปก็ได้นะครับ